สวัสดีครับ วันนี้ The Intelligence Podcast จะมาพูดคุยเรื่องประเทศรอบอ่าวอาหรับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Gulf Cooperation Council หรือ GCC นะครับ ดาวเด่นในกลุ่มโลกใต้ ชื่อเรื่องเนี่ยอาจจะดูเป็นภูมิภาคที่อยู่ไกลจากประเทศไทย หรือภูมิภาคของเรา แต่ในเวทีโลกเราได้ยินกลุ่มประเทศโลกใต้ หรือ Global South กันเกือบทุกวัน ซึ่งสะท้อนบทบาทของกลุ่มนี้ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงแรก The Intelligence จะพูดถึงกลุ่มประเทศโลกใต้ หรือ Global South ก่อนนะครับ กลุ่มประเทศโลกใต้ที่เรารู้จักกันเนี่ยหมายถึงประเทศกำลังพัฒนา แต่อยู่ในกลุ่มโลกใต้ด้วยกัน ก็มีหลายระดับนะครับ หลายประเทศมีศักยภาพทั้งการเมือง และเศรษฐกิจที่พร้อมจะยกระดับตัวเองเป็นประเทศขนาดกลาง หรือ Middle Power แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ประเทศในเอเชียตะวันออกเท่านั้น ที่มีความพร้อมดังกล่าว แต่ประเทศในกลุ่มโลกมุสลิม เช่น ประเทศรอบอ่าวอาหรับที่อยู่ในกลุ่ม Gulf Cooperation Council เป็นประเทศหน้าใหม่ที่มีบทบาทโดดเด่น และน่าจับตามองในเวทีโลก ในหลายมิติด้วยซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละประเทศ หากพูดถึงกลุ่ม GCC เนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยซาอุดิอาระเบีย โอมาน บาห์เรน กาตาร์ คูเวต และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE เราอาจนึกถึงภาพความเป็นประเทศในตะวันออกกลาง ที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐ ยึดมั่นกับอัตลักษณ์ความเป็นมุสลิมอย่างเข้มงวด ผ่านการปกครองที่มีเจ้าผู้ครองรัฐเป็นผู้นำ และร่ำรวยด้วยน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ แต่ปัจจุบันภาพเหล่านี้นะครับกำลังมีภาพใหม่ขึ้นมาประกบ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นประเทศมุสลิมสมัยใหม่ ทั้งรูปแบบการลงทุน เช่น กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ Sovereign Wealth Funds ที่ถือเป็นความโดดเด่นของกลุ่ม GCC รวมถึงการลงทุนในธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมัน การเป็นเจ้าของสื่อหัวก้าวหน้า ไม่น้อยไปกว่าสื่อตะวันตก เช่น อัลจาซีรา การพัฒนาขีดความสามารถด้านอวกาศ การเป็นเจ้าของทีมและลีกฟุตบอล หรือการเป็นแหล่งลงทุนที่มีชาวต่างชาติมากหน้าหลายตา จนทำให้กลุ่มประเทศ GCC เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศหน้าใหม่ที่ขับเคลื่อนบทบาทในเวทีโลกด้วยซอฟต์พาวเวอร์ไม่ด้อยไปกว่าประเทศผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์ในเอเชียตะวันออก และนับวันยิ่งจะโดดเด่นขึ้น The Intelligence จะฉายภาพบทบาทที่โดดเด่นของกลุ่ม GCC จากการจัดอันดับดัชนี Soft Power โลก หรือ Global Soft Power Index GSPI ที่จัดทำโดย Brand Finance ทุกปี ตั้งแต่ปี 2563 เพื่อจัดอันดับ Soft Power ของ 193 ประเทศทั่วโลกในมิติต่างๆ เช่น วัฒนธรรม ธุรกิจ การทูต ความแข็งแกร่งและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อาหาร ศิลปะ และวัฒนธรรม ระหว่างปี 2563 ถึง 2568 พบว่าอันดับของกลุ่ม GCC ดีวันดีคืน ไม่ว่าจะเป็นด้านการทูต วัฒนธรรม หรือยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะ UAE ที่อยู่ในอันดับ 10 ตั้งแต่ปี 2566 ต่อเนื่องมาถึงปี 2568 จากที่อยู่ในอันดับ 18 เมื่อปี 2563 ส่วนซาอุดีอาระเบียมีค่าเฉลี่ยอยู่ระหว่างอันดับที่ 20-25 ปี 2563 อยู่ที่อันดับ 26 ปี 2564 ถึง 2565 อยู่ที่อันดับ 24 ปี 2566 อยู่ที่อันดับ 19 ปี 2567 อยู่ที่อันดับ 18 และปีนี้อยู่ที่อันดับ 20 ขณะที่กาตาร์ GSPI อันดับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากการเป็นที่รู้จักของทั่วโลกไม่น้อยไปกว่าใคร ด้วยการเป็นเจ้าของสื่อระดับโลก และการเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ย ความขัดแย้งในภูมิภาคหลายครั้ง โดยปี 2568 นี้ GSPI ของกาตาร์อยู่ในอันดับที่ 22 ขึ้นจากอันดับที่ 31 เมื่อปี 2563 เมื่อพิจารณาในรายประเทศต้องถือว่า UAE ล้ำหน้าไปกว่าเพื่อนร่วมภูมิภาค ทั้งภาพการเป็นประเทศมุสลิมหัวก้าวหน้า และมีความทันสมัยทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกที่มีการลงทุนจากต่างชาติ และชาวต่างชาติเข้าไปทำงานใน UAE จำนวนมาก จนเริ่มมีข่าวความไม่ลงรอยระหว่างคนท้องถิ่นกับคนต่างชาติ อีกทั้งยังมีอีเวนต์ระดับโลก หลายรายการเข้าไปจัดงานทั้งงาน Expo 2020 Expo 2020 COP28 และการประชุม World Government Summit ส่วนซาอุดิอาระเบียก็ใช้ประโยชน์จากศักยภาพทางเศรษฐกิจเพื่อเสริมสร้างสถานะในเวทีระหว่างประเทศเช่นกัน แม้มีภาพลบจากการใช้กำลังทางทหาร กรณีเยเมนเมื่อปี 2558 หรือการพัวพันกับการสังหารนาย จามาล คาชอกกิ นักหนังสือพิมพ์ที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเมื่อปี 2561 ซาอุดิอาระเบียยังมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศมุสลิมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอิรัก ซีเรีย หรือปากีสถาน ข้อมูลของสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs OCHA ระบุว่าซาอุดิอาระเบียเป็น1ใน 5 ของประเทศ ผู้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม รายใหญ่ที่สุดของโลกในปี 2568 และเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือรายใหญ่ที่สุดของภูมิภาคติดต่อกันมาหลายปี กาตาร์เป็นประเทศที่มีความโดดเด่นในการดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างมากในกลุ่ม GCC ไม่เพียงมีสำนักข่าวอัลจาซีราเป็นเครื่องมือสำคัญในการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นแบรนด์สำคัญของกาตาร์และสื่อของโลกมุสลิมที่ไม่น้อยหน้าสื่อตะวันตก แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยปัญหาระหว่างประเทศ เฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในเยเมน ระหว่างรัฐบาลเยเมน กับกลุ่มติดอาวุธฮูสี หรือระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส หรือแม้แต่ประเทศนอกภูมิภาค เช่น อัฟกานิสถานและซูดาน ไม่ว่าผลการเจรจาไกล่เกลี่ยจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม แต่ที่แน่ๆ คือกาตาร์เป็นดาวเด่นในกลุ่มประเทศโลกใต้ และโลกมุสลิมที่น่าสนใจไม่น้อย ผ่านบทบาทดังกล่าว แม้อันดับ GSPI ของกลุ่มประเทศ GCC จะยังไม่นิ่ง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง แต่ในอนาคตน่าจะเสถียรมากขึ้นด้วยศักยภาพของแต่ละประเทศ และความต้องการแสดงบทบาท และการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ เฉพาะอย่างยิ่ง UAE ซาอุดิอาระเบีย และกาตาร์ ที่มีขีดความสามารถด้านการลงทุน ศักยภาพทางการทูต ความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ และอิทธิพลด้านสื่อ ในช่วงท้ายของพอดแคสต์นี้ The Intelligence จึงขอชวนคิดต่อไปในข้างหน้าถึงแนวโน้มตัวแสดง ในเวทีระหว่างประเทศ ในยุคโลกหลักขั้ว โดยประเทศในกลุ่มโลกใต้ ทั้งเอเชียตะวันออก และโลกมุสลิม ต่างจะมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น โดยใช้ศักยภาพและความพร้อมของแต่ละประเทศในมิติต่างๆ เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างแต้มต่อการยอมรับและเป็นแบรนด์ของตัวเอง เพื่อยกระดับสถานะในเวทีระหว่างประเทศในอนาคต ท่านผู้ฟังมีความเห็นอย่างไรกับการวิเคราะห์ของ The Intelligence เชิญชวนมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ